แขวนำแล้วมันสิหยุดกินบ่ได้
และสุดท้ายก็ปิดทริปเนาะ คลิปสุดท้ายไปที่มันคันสมผักบัด หน่อไม้นั่นก็แกงได้บ่ หน่อไม้ฝรั่งแกงคือหน่อไม้ลาวได้บ่สองมัดนั่น
ได้
เอ้า
แกง
รับมุกอีกเลย
แกงได้หน่อไม้
นะตำบักหุ่งแกงหน่อไม้นี่แหมจะ จักมื้อหนึ่ง
อุ้ยมึงอย่าว่าลำไรหลายก็กินซะมันแล้วมื้อนี้แล้วก็กลับบ้านนอน
อ๋อมันอิ่มแล้วมันสิบ่นั่นเลย
คันสิเว้าลำไรแต่ตำบักหุ่งอยู่หั่น บักหุ่งอยู่นี่ก็มี กูปาดเครื่องไม่เขาอีกก็ได้กูซื้อหน่วยหนึงบ่ได้หั่นอยู่เฮือนกูนั่น
กูไม่ได้เจอบักหุ่งเฮิมแหมโอ้
บ่กูบ่มักบักหุ่งเฮิม
เออกูมักกินบักหุ่งตำบักหุ่งเฮิม
อัน เว้าตั้งแต่บักตำบักหุ่งแต่มาจนสิไล่กลับเลยยังตำบักหุ่งอยู่มึงก็กินให้มันแล้วซะซั่นคันมึงคาราคาซัง เนาะพิน
ก็มีนะ
ข้าวปุ้นก็ลวกไปแล้วแหม
มันอิ่มแล้วมันสิกินบ่แซ่บ
อย่าสิว่าอิ่มคันตำเอาเจาะขึ้นมาว่างนี่ก็หมด เมืองหน้าพี่น้องบ่ได้ว่าบ่เอาเด้
กับแกล้ม
<laughs> คันตำเอาเจาะมานี่ก็เบิด
แล้วก็ซับกันนะ
สับซะได้เขาสับไปแล้วบ่มันลือ
มีหน่อยเดียวที่สับ
เอาจัดการออกมาซั่น ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเขาก็
ไม่ใช่
ข้าวปุ้นเขาก็ต้มไปให้แตะหมู่วานนี่
มีก็แค่นั้นแหละที่
กินให้หมดโลดเพราะว่าเดี๋ยวไปเอาเฮือนบ่เอาซับไม่เพิ่มก็ได้อยู่เฮือนเอื้อยหน่วยหนึงบ่ได้หั่นอยู่
รับไม่แหละ
เดี๋ยวค่อยไปแบ่งจากเฮือนเอื้อยมากก็ได้ พวกเอื้อยซื้อมาบ่ทันได้กินเลย เว้าจมหน้าจมหลังอยู่กระเทือนกระตำให้มันกินซะพินมันสิบ่ได้บาป
ว่า ก็จะให้หนูตามอีก
โอ้ก็มึงตำแซ่บเนาะตำแบบใส่ปลาแดกแบบมื้อนั่นน่ะ
ตำบ่แซ่บไปแดกก็ตำไทย
เอามึงเอานั่นกูมาอันขวมันก็ได้จิ้งหรีดกูน่ะกินกับป๊าดกูเพิ่งเห็นเป้าเซ็ตเขาสิดาสูพุ่นพุ่น ไหว้นั่นมึงเห็นบ่อยู่ทั้งฝาตู้นั่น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 ข้างอันข้างพัดลมนั่นมึงเห็นบ่
นี่ตาบ่ดี
ฟ้าวเลย เร็วๆอีตำรวจบ้านมาแล้วบุญไหว้เซ็ต เปิดไหว้พูดอะพ่วงไปหอดพุ่นอภามาสูนั่นนั่นพาอยู่ข้างมีดนั่น โอ้ย
โอ้ยมันตีมันเฮ็ดน้ำกลนในกับไข่แน่
มันบ่เห็นแล้วมันด่านี่นะ โอ้ยบ่ได้บ่ได้อีตำรวจบ้านมันสิด่าเคลียร์ซะก่อน ตอนนี้มันกำลังไปเอาของขวัญไปให้หลานมัน
อืมขั้นตากัน
ป๊าดมันคือขวดนี้มันคือรุนแรงเดี๋ยวพี่มันไปสมองเอาโลด ขวดนี้ก็ขวดสุดท้ายพร้อมเด้ วันนี้ก็สิได้ยกแบบมัน อันนี้ก็แบบกล่องมาไว้ได้บัดนี้ มันเออซื้อมาแต่ว่าบ่มันไม้แดงมันเป็นเออซื้อโรสวีนมา โรสวีน
ไม่ชมพู่
เออไว้ชมพู
กินบ่ได้เพราะว่าก็ไว้ขาววัวมันเมาไว้มันหืน
บ่บ่บ่อันนี้มันอันนั้นอยู่มันคนละเกรดอยู่มึง กินบ่ได้อีกแล้วใครก็ต้องกูบ่บอกนะ
บ่มันก็บ่บ่กินบ่เคยกินตั้งแต่บ่เคยซิม
บ่แล้วกูก็สิเอาโรสวีนใส่อัน
ไว้แดง
ใส่ไวน์แดงแล้วใส่ขวดมาแล้วกินโลดกินหมดแล้วกูจังเว้ามึงจังสิมาคันน้ำก้น <laughs> บ่ได้ตัวพี่น้อง เว้าหยังแน่ประสาทขึ้นโลดตัว คือสิเบิ่งจุใจเนาะคลิป หลังจากบ่เจอกัน จัดให้ยังจุใจ เห็นแม่อันทำไมไม่ไปหาแม่พินทำไมมีคลิปแม่ปูโอ้ยสู้กับ
เฮ็ดงานอากาศเฮ็ดงานบ่ได้ว่าสิ
อันกชิดามาว่าแตกคอกันแล้วเหรอเสียดายมิตรภาพเพิ่นว่าโอ้ยบ่ฟังบอกกูเข้าโรงพยาบาลอาทิตย์ละจักเทื่อ
ไม่ได้แตก ไม่ได้แตก
กระเทิงลูกกับป่วยเจ้าของก็ยากเนาะ
บอหนูเปลี่ยนยาด้วยแล้วก็เลยแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนคลับเขาเม้นว่า เขาไม่ได้เม้นมึงไงเขาเม้นกูกูเลยว่าโอ้ยแตกข้อกันอยู่ใส่ ข่อยยังบ่รู้เรื่องอยู่ แต่ละคนน่ะมันยากเสมาเจอกันตลอดเวลาถ่ายคลิปลงตลอดเวลาบางครั้งมันก็ต้องมีแบบมุมซ่อนโตแน่บางคนก็ยากธุระก็เข้าใจแน่แต่ก่อนที่มันพ้อกันหลายเพราะว่า
มันมีเวลา
บ่ได้เฮ็ดงานแม่นบ่ล่ะผู้หนึ่งเฮ็ดงานผู้หนึ่งบ่ได้เฮ็ดงานแต่บัดนี้ ผู้หนึ่งก็ป่วยผู้หนึ่งก็ป่วยบัดนี้ผู้หนึ่งก็หลายโอ้ย อาทิตย์หนึ่งแทบบ่มีเวลา
อย่าว่าแต่พ้อกันเถอะแม้แต่คุยโทรคุยกันก็ยังแทบบ่คุยเลย
เมื่อกี้เนี่ยมันมันคนเด้เมื่อกี้มันฟังเป็นคุย
เอ้า
แม่ตะคุย
คนคุยเอ่อคุยเฮ้ย
เอ้ยออกเสียงยาวๆแน่อย่าออกเสียงสั่นกูตกใจ
เออ
เออสงสัยเป็นยอนน้องน้องกันลิ้นไก่ ลิ้น
น้องกัน
น้องกัน
เว้าภาษาไทยตกปอง
ลิ้นลิ้นแล้วอะไก่
บ่มันก็แบบว่าก็ให้บางครั้งก็อยากอยู่คนเดียวบ้างบางครั้งก็ให้เวลาส่วนตัวเขาได้ใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างเมื่อสิมาเกาะติดกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็บ่แม่น
บ่ดอก
แต่ว่าก็บ่ได้บ่ได้มีปัญหาอิหยังเข้าใจบ่ลางเทื่อก็แบบว่าด้วยภารกิจด้วยสุขภาพด้วยอิหยังต่างๆเนาะ
มีสองคมที่ มีสองคมไป
นิ้วนั่น ที่เสียบตอน
อันมาเม้นกูก็เลยตกใจกูเลยถามกลับคืนเอ้าแต่ยามใดกู
เห็นบ่ล่ะขาว
ตัวตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลยนะ โอ๊ยปอกคือฝรั่ง
อ๋อมีดมันข้างหน้าจังซี่เนาะ
ๆมันออกข้างหน้า
กูหันจังซั่นละกินมือกูรู้แล้วกูบ่ได้กินเด้แต่กูปอกมีดง่ายกว่า
หนูจะเอาอะไรมีหน่อย
โอ้ยจักแล้ว เตรียมตำบักหุ่งบ่มึงจั่งใด
เสื้อปุริคันนี้เออมันอยู่ต่อให้มันนอนก็ลุกขึ้นมากินกันตำบักหุ่ง
กินเมื่อคืนมันยังตำเลยจานมาไงสวดโบโลตำบักหุ่ง
แน่นอน
สดอยู่ว่าว่าบ่ถามว่าป้ากินไหมบ่ถามกูเด้
มันกลับเข้ามาเดี๋ยวมันก็ถามว่ามีอะไรกินมั่งอ่ะ
บ่บ่เดี๋ยวนี้บ่ถาม
บอ
เดี๋ยวนี้ย่างเข้าตู้จัดการเองจ้า
ไอ้ยะ
เพราะว่าแม่ไม่บางทีทำไม่ถูกใจ
เพราะว่าแม่กะแม่กะต่อต้านแล้วแม่ว่าทำกินเองจะได้ถูกใจ
เออ
<laughs> มื้อนี้แม่เว้านางก็เงียบกึบนางก็จับโคกกระสากมาตำแจ่วโกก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 เลย แม่เว้าต่อหน้าป้าเด้ ทำอะไรไม่ถูกใจขวัญมันกินยาก
คนกินยากทำมันลง
กู อืม กูกับปตอเด้กูเงียบกูย่านเขามีปัญหากันกูย่านกูกินบ่แซ่บเออนี่ก็กระตำเฮ็ดหมูก็มักเองจ้องแน่งจ้องแน่งเลยแล้วบัดตอนหลังหมูก็บ่มักก็กินนะมึงเด้ <laughs> ขี้คร้านเลยเด้หมูบ่มักก็กินได้บัดนี้
กินของแม่
แต่ว่าคันแม่เฮ็ดนั่นติ เออบ่ทันได้ใส่หยังกะติคันแม่เฮ็ดน่ะ สรุปแล้วมึงเฮ็ดกินเองมึงยังบ่ติจังวะ อันกิหลีกิเลิดมึงก็มาอบสู่กันกินก็ได้ของกูซื้อน่ะกูบ่ได้แพง
โอ้ยมันเดี๋ยว
คันมันอยู่เลิกก็แล้วแต่ ซื้ออันโลหนึ่งสี่ร้อยสามสิบถ้าได้กินอยู่พี่น้องว่าสิเอาไปบ้านผัดได้อาหารไปอีกตู้เย็นเจ้าของก็บ่มีหม้องสิเก็บ อาสิตำไว้แท้ เอารถบ่
ตั้งเครื่องไว้
ผู้หนึงบ่ได้ขูดบ่
ตั้งเครื่องไว้
อย่าทวงอย่าทวงแล้วก็สิว่างซาใครไปตำเอง งานสิเข้าอีกเด้ ถือใจแม่ปู่เยี่ยมยังแขวบ่ผม วันเอ้ยฝ่ามาเด้อตำหุง ส่งข้อความมามันก่อนนะ